ตั้งแต่วันที่เราได้พบกัน ฝันของเรานั้นยังแตกต่าง เจอปัญหาเรียนรู้ไปปรับมุมมองจนเข้าใจ กลายเป็นฝันเดียวกัน ในยามร้อนเธอก็เป็นหลังคา รักของเราเหมือนบ้านหลังใหญ่ เธอคือสวนที่ฉันรู้สึกปลอดภัย โลกของเธอและฉัน ขอบคุณทุกครั้งที่เคียงข้างกัน จับมือฉันและเดินร่วมทาง ใจไม่เคยอ้างว้างเพราะมีเธอ เมื่อเธอเข้ามาก็เติมเต็มทุกสิ่ง เติมเต็มทุกอย่าง บันดาลความฝันที่เลือนลางให้กลับกลายเป็นจริง ได้อยู่กับเธอก็เติมเต็มทุกสิ่ง เติมเต็มทุกๆอย่าง เราจะอยู่ตรงนี้และร่วมทางฉันและเธอเท่านั้น ตลอดไป ในยามร้อนเธอก็เป็นหลังคา รักของเราเหมือนบ้านหลังใหญ่ เธอคือสวนที่ให้ฉันรู้สึกปลอดภัย โลกของเธอและฉัน ขอบคุณทุกครั้งที่เคียงข้างกัน จับมือฉันและเดินร่วมทาง ใจไม่เคยอ้างว้างเพราะมีเธอ เมื่อเธอเข้ามาก็เติมเต็มทุกสิ่ง เติมเต็มทุกอย่าง บันดาลความฝันที่เลือนลางให้กลับกลายเป็นจริง ได้อยู่กับเธอก็เติมเต็มทุกสิ่ง เติมเต็มทุกๆอย่าง เราจะอยู่ตรงนี้และร่วมทางฉันและเธอเท่านั้น ตลอดไป เมื่อเธอเข้ามาก็เติมเต็มทุกสิ่ง เติมเต็มทุกอย่าง บันดาลความ ฝันที่เลือนลางให้กลับกลายเป็นจริงได้อยู่กับเธอก็เติมเต็มทุกสิ่ง เติมเต็มทุกๆอย่าง เราจะอยู่ตรงนี้และร่วมทางฉันและเธอเท่านั้น ตลอดไป
อ่ะ อัดแล้ว
อะไร มีอัดวิดีโอด้วยเหรอ
ก็ต้องอัดนิดนึงไง ใครๆเขาก็ต้องมีวิดีโอนิดนึง จะได้ไม่ต้องพูดบนเวทีเยอะๆ ขี้เกียจพูดอ่ะ
อ่ะแล้วเราจะถามอะไรล่ะ พูดอะไร
ก็ถามคำถามที่เพื่อนๆจดมาให้ เดี๋ยวนะ ก็อะไรนะ พบกันที่ไหน เจอกันยังไง รักกันยังไง อะไรเงี้ย เอาหน่อย
ก็อืมก็ Presentation เหมือนจะฉายไปแล้วหรือเปล่า
เอางั้นก็ตามนั้นละกันเอางั้นคำถามสอง อะไรนะ เออเอามาคำถามสองเนาะ ชอบตาลตรงไหน
หึ
รักตาลยังไงอะไรเงี้ย ออกสื่อหน่อย
อืมเอาไว้บอกสองคนก็พอมั้ง
ไม่เอาจริงเหรอ บอกหน่อยนะ
อืม
อยากรู้อะ
อืมอะไร
อ๋อไม่เอาก็ได้ สรุปว่าก็ไปดูรูปเลยแล้วกันนะคะ
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง
ได้เท่านี้ละค่ะคัดคัดคัด
ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ